สวัสดีครับ เป้าหมายการเงินที่หลาย ๆ คนอยากจะไปให้ถึงเนี่ย ก็คือการสร้างรายได้จากเงินลงทุนให้ได้เดือนละหลักหมื่นบาทใช่ไหมครับ ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญของอิสรภาพทางการเงินเลย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป้าหมายที่ว่าเนี่ย ให้กลายเป็นแผนการลงทุนที่ทำตามได้จริงกันครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า โจทย์หลักของเราในวันนี้ก็คือ เราจะสร้างกระแสเงินสดให้ได้เดือนละ สองหมื่น บาท จากพอร์ตการลงทุนของเราได้ยังไง นี่คือเป้าหมายที่เราจะมาหาคำตอบกันครับ เดือนละ สองหมื่น ก็เท่ากับปีละ สองแสนสี่หมื่น บาท นี่คือตัวเลขเงินสดที่เราต้องการให้พอร์ตของเราเนี่ยสร้างออกมาให้ได้ทุกปี แต่คำถามคือเราจะทำยังไงล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การจะไปให้ถึงเป้าหมายนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับแค่ไปไล่ซื้อสินทรัพย์ที่จ่ายปันผลสูงๆนะครับ จริงๆ แล้วมันมีความขัดแย้งบางอย่างซ่อนอยู่ การไล่ตามแต่ตัวเลขปันผลสูงๆ เพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะกลายเป็นกับดักได้เลยนะ ลองมาดูตัวเลขจริง ๆ กันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยต้องรู้จักคำนี้ก่อนครับ ผลตอบแทนรวม หรือ total return พูดง่ายๆก็คือมันคือผลลัพธ์สุดท้ายจริง ๆ ของการลงทุน ซึ่งมาจาก สอง ส่วนรวมกันครับ ส่วนแรกคือเงินปันผลที่เราได้มาเป็นเงินสดๆเลย บวกกับส่วนที่ สอง คือกำไรหรือขาดทุนจากราคาของสินทรัพย์ที่เราถืออยู่ มันขึ้นหรือลงนั่นเองครับ โอ้โห แล้วพอมาดูข้อมูลจริงนี่น่าตกใจมากเลยนะครับ นี่คือข้อมูลย้อนหลัง สิบ ปีของดัชนีหุ้นปันผลสูงในบ้านเรา ดูแท่งสีเขียวสิครับ เงินปันผลที่ได้เนี่ยสูงถึงเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แน่ แต่พอมารวมกับราคาหุ้นที่เปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นว่าผลตอบแทนรวมหรือ total return เหลือแค่ หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์เอง นี่แหละครับ ภาพมันฟ้องเลยว่า อัตราเงินปันผลที่สูงลิ่ว ไม่ได้แปลว่าผลตอบแทนรวมจะสูงตามไปด้วย ข้อมูลเมื่อกี้บอกเราชัดๆเลยว่า ต่อให้ได้เงินสดจากปันผลมาเยอะแค่ไหน แต่ถ้ามูลค่าเงินต้นของเรามันไม่โต หรือบางช่วงติดลบด้วยซ้ำแบบนี้ก็คงไม่ work ใช่ไหมครับ ไอปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า yield trap หรือกับดักเงินปันผลครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เราเห็นหุ้นตัวหนึ่งปันผลสูงมาก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่จริง ๆ แล้วไอ้ตัวเลขที่มันสูงเนี่ยไม่ใช่เพราะบริษัทจ่ายปันผลเยอะขึ้นนะ แต่เป็นเพราะราคาหุ้นมันดิ่งลงเหวตั้งหาก ซึ่งส่วนใหญ่มันเป็นสัญญาณอันตรายว่า บริษัทกำลังแย่แล้วนั่นเอง พอเรารู้ความเสี่ยงแล้ว ทีนี้มาดูกันว่า แล้วเส้นทางสู่การสร้างกระแสเงินสดเนี่ยมันมีทางไหนให้เลือกเดินบ้าง หลักๆ แล้วมันมี สอง แนวทางใหญ่ ๆ เลยครับ ที่คิดไม่เหมือนกันเลย ทางแรกคือสายลุยเอง หรือที่เรียกว่าทำฟาร์มปันผลด้วยตัวเอง กับอีกทางคือสายสะดวกที่เรียกว่าคลินิกกองทุน ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลให้ ลองมาเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยนะครับ สายฟาร์มปันผลเนี่ย ข้อดีคือเราคุมเองทุกอย่าง ไม่มีค่าธรรมเนียมจัดการกวนใจ แต่ข้อเสียก็คือเสี่ยงมากนะ ถ้าเลือกผิดตัวก็เจ็บหนัก แถมยังเสี่ยงไปเจอไอ้ yield trap ที่ว่าเมื่อกี้ด้วย ส่วนสายคลินิกกองทุนก็สบายเลยครับ มีคนช่วยดูให้กระจายความเสี่ยงให้เสร็จสรรพ แต่แน่นอนของดีก็ต้องมีค่าใช้จ่ายคือค่าธรรมเนียมนั่นเอง ทีนี้ไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะครับ มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเหมือนความลับที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือเรื่องภาษีครับ เชื่อไหมครับว่าวิธีที่เราเอาเงินออกมาเนี่ย มันส่งผลกับเงินในกระเป๋าเราแบบฟ้ากับเหวเลยนะ เวลาเราจะเอาเงินออกจากกองทุนรวมเนี่ย มันมี สอง ท่าหลักๆ ครับ ท่าแรก ซื้อกองทุนแบบจ่ายปันผล เงินปันผลจะโอนเข้าบัญชีเราอัตโนมัติเลยสบายดี แต่เงินก้อนนั้นโดนหักภาษีณที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนท่าที่ สอง คือซื้อกองทุนแบบสะสมมูลค่า กองทุนมันจะเอากำไรไปลงทุนต่อให้ แล้วถ้าเราอยากได้เงินสดล่ะ เราก็แค่ขายมันออกมาเอง ซึ่งข่าวดีก็คือกำไรจากการขายเนี่ย บุคคลธรรมดาอย่างเราเราไม่ต้องเสียภาษีครับ ดูตารางนี้สิครับ ชัดเลย สมมติเราอยากได้เงิน สองแสนสี่หมื่น บาทเท่ากันนะ ถ้ามาจากกองทุนปันผล จะโดนหักภาษีไป สองหมื่นสี่พัน เหลือเข้ากระเป๋าจริง ๆ แค่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน แต่ถ้าเราใช้วิธีขายกองทุนสะสมมูลค่าออกมา เราก็ได้เต็ม ๆ เลย สองแสนสี่หมื่น บาท ไม่หายไปไหนสักบาท ใช่แล้วครับ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อปี นี่คือเงินที่ประหยัดได้แค่เพราะเราเลือกวิธีรับเงินที่ต่างกัน เยอะมากเลยนะครับเงินจำนวนนี้ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วทางไหนดีที่สุดล่ะคำตอบก็คือ เราไม่จำเป็นต้องเลือกครับ ทางออกที่ดีที่สุดคือการเอาข้อดีของทั้งสองวิธีมารวมกัน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า Core and Satellites หรือว่าพอร์ตหลักกับพอร์ตเสริมนั่นเองครับ โครงสร้างมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เราแบ่งเงินเป็น สอง ก้อน ก้อนใหญ่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นพอร์ตหลัก หรือ Core ส่วนนี้เราจะใช้แนวทางคลินิกกองทุน คือลงทุนผ่านกองทุนรวมเพื่อความมั่นคง และที่สำคัญเพื่อประหยัดภาษี ส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเป็นพอร์ตเสริมหรือ Satellite อันนี้แหละที่เราจะลุยเองทำฟาร์มด้วยตัวเองเพื่อล่าผลตอบแทนที่สูงขึ้น เจาะลึกที่พอร์ตหลัก หกสิบเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะครับ เป้าหมายของส่วนนี้คือต้องนิ่ง ต้องมั่นคง และเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดแบบปลอดภาษีให้เรา ดังนั้นเราจะใช้กองทุนแบบสะสมมูลค่าทั้งหมดเลย แบ่งเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ลงในกองทุนอสังหาริมทรัพย์กับโครงสร้างพื้นฐาน พวกนี้ยิวสูงและค่อนข้างเสถียรครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นกองทุนหุ้นปันผลสูงของไทย เอาไว้สร้างการเติบโต และสุดท้ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์กระจายไปทั่วโลกซะหน่อย เพื่อลดความเสี่ยงครับ แล้วพอร์ตเสริมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ ส่วนนี้คือพื้นที่ของเราครับ ที่จะใช้ฝีมือในการทำฟาร์มปันผลด้วยตัวเอง เป้าหมายคือสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่ม หรือที่เรียกว่าอัลฟาเราอาจจะแบ่งง่ายๆเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเล็งหุ้นปันผลสูงเป็นรายตัวไปเลย และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เลือกลงทุนใน REITs หรือกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเด็ดๆ ที่เรามองว่ามันให้ผลตอบแทนสูงเป็นพิเศษ โอเค ทฤษฎีแน่นแล้ว ทีนี้เรามาเปลี่ยนทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นพิมพ์เขียวการลงทุนที่เอาไปทำตามได้จริงกันเลยดีกว่าครับ และนี่คือหน้าตาสุดท้ายของพิมพ์เขียวเราครับ สรุปรูปยอดเลยนะ ส่วน core ที่เป็นฐาน หกสิบเปอร์เซ็นต์จะใช้กองทุนชนิดสะสมมูลค่าทั้งหมด เพื่อความนิ่ง การกระจายความเสี่ยง และเป็นแหล่งเงินสดปลอดภาษี ส่วน Satellite อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือส่วนที่เราจะ Active ลุยเลือกหุ้นเลือก REITs เอง เพื่อเป้าหมายปันผลโหดๆระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แล้วเวลาจะเอาเงินเดือนละ สองหมื่น บาทออกมาใช้ล่ะ ทำยังไง ง่ายๆ แค่ สาม สเต็ปครับ สเต็ปแรก ปล่อยให้เงินปันผลจากพอร์ตเสริม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเราไหลเข้าบัญชีมาก่อน ซึ่งอันเนี้ยเสียภาษีนะ สเต็ปสองคำนวณดูว่า เอ๊ะยังขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะครบ สองหมื่น และสเต็ปสุดท้าย ไปตั้งค่าขายกองทุนอัตโนมัติที่เรียกว่า SWP จากพอร์ตหลัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเรา เพื่อถอนเงินส่วนที่ขาดออกมา ซึ่งส่วนนี้ปลอดภาษีครับ ง่ายและฉลาดมากๆ แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นคือ กลยุทธ์เนี้ยมันมาถูกที่ถูกเวลามากๆครับ เพราะเทรนด์ดอกเบี้ยทั่วโลกที่กำลังจะเป็นขาลงในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย มันเป็นเหมือนลมใต้ปีกชั้นดีเลยนะ ให้กับพวก REITs และกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน แปลว่าเรามีโอกาสได้ทั้งปันผลที่สูงขึ้น และกำไรจากราคาที่อาจจะปรับตัวขึ้นด้วย สอง เด้งเลยครับ แน่นอนครับ การลงทุนทุกอย่างมีดาบสองคม แผนนี้ก็เหมือนกัน มี สาม เรื่องหลักๆ ที่ต้องคอยจับตาดูให้ดี หนึ่ง คือความเสี่ยงเรื่องดอกเบี้ย ถ้าเกิดมันไม่ลงแต่ดันขึ้นแรงๆ พอร์ตส่วนที่เป็น REITs จะโดนกระทบเต็มๆ สอง คือความเสี่ยงในการเลือกของเอง ในพอร์ตเสริม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเรา ถ้าเลือกผิดก็อาจจะไปเจอ yield trap ได้ และ สาม ความเสี่ยงที่บริษัทจะจ่ายปันผลน้อยลง ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี แม้แต่บริษัทใหญ่ๆ ก็อาจจะต้องลดปันผลได้เหมือนกันครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปในประโยคเดียวเลยก็คือคำตอบในการสร้างพอร์ตกระแสเงินสดเนี่ยมันไม่ใช่การเลือกระหว่างหุ้น หรือกองทุน แต่มันคือการผสมผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันอย่างมีกลยุทธ์ครับ ตอนนี้พิมพ์เขียวก็อยู่ในมือแล้ว เหลือแค่คำถามสุดท้ายเท่านั้นล่ะครับ ว่าแล้วก้าวแรกที่จะเริ่มลงมือทำคืออะไร